โรงเรียนของเราน่าอยู่ มีแหล่งเรียนรู้มากมาย ปลูกพืชผักได้กินได้ขาย เด็กหญิงชายช่วยกันดูแล
หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม หม้อยาพัฒนาศักยภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านดอนเงิน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยปีที่สอง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน จำแนกเป็น ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครู สาม คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน จากผลการดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านดอนเงิน ได้มุ่งพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยน้อมนำแนวคิด หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่การพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะความรู้ ควบคู่ทักษะชีวิต สอดคล้องกับสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน จนเกิดเป็นนวัตกรรมสามชีพ ดำรงชีพ เลี้ยงชีพ รักษาชีพ โดยครูผู้สอนใช้ระบบคุณภาพการเรียนรู้ สู่คุณภาพของผู้เรียน มีการออกแบบแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา และมีการนำระบบการเรียนรู้จำนวน หก แบบ คือ แบบโครงงาน การเล่นเพื่อการเรียนรู้ แบบบูรณาการองค์รวม แบบกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ แบบกระบวนการกลุ่ม แบบเรียนรู้จากแหล่งข้อมูล และแบบเรียนรู้จากวิทยากรท้องถิ่น ออกแบบแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จากนั้นนำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ไปทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่าง และมีการใช้จริงกับกลุ่มประชากร ส่งผลให้เกิดนวัตกรรมที่พัฒนาผู้เรียนได้จริง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้พัฒนาต่อยอดนวัตกรรมสามชีพ สู่นวัตกรรมหม้อยาพัฒนาศักยภาพผู้เรียน โดยดำเนินการพัฒนาผู้เรียนตามกระบวนการ Active Learning ผ่านรูปแบบ สเต็ม สู่ สเต็มเมอร์ ผ่านเบส คือ Problem Music Area Game Story และโปรเจกต์ มีการใช้ทฤษฎีพีระมิดการเรียนรู้เป็นตัวประเมินเบส และทฤษฎีการเรียนรู้ของเบนจามิน บลูม ประเมินพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน พัฒนาตามแผนผัง ส่งผลให้ผู้เรียนในระดับชั้นต่างๆ มีผลการเรียนที่พัฒนาขึ้นตามค่าเป้าหมายของโรงเรียน รวมถึงเกิดสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม สิบสอง ประการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ รวมอีกหลาย ๆ ประการ ส่งผลให้ผู้เรียนจบการศึกษา สามารถนำสิ่งที่เรียนไปใช้ในชีวิตจริงในสถานการณ์ปัจจุบัน และดำรงชีวิตร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข จากการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนดังกล่าว ส่งผลให้มีการยอมรับการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนจากผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน และองค์กรต่างๆ และสามารถเป็นแบบอย่างได้